สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับ EP 710 ค่ะ ประจำเช้าวันศุกร์ที่ 26 ค่ะ เดือนธันวาคม พศ 2568 นะคะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องค่ะ พระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้น้องมี 20 รายการค่ะ พี่ๆค่ะแบ่งปันพี่ๆที่200 บาทนะคะ 1 องค์ 200 บาทจ้ะถ้ารับ 2 องค์ 300 บาทนะคะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรีจ้ะแล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปค่ะพี่ๆค่ะน้องฝากกดไลค์กดแชร์จ้ะฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ1วันน้องมาเจอพี่ๆ2รอบจ้ะ รอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ รายการที่1จ้ะสมเด็จวัดเกตชัยโยค่ะพี่ๆค่ะ เนื้อเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่1จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2หลวงพ่อคูณจ้ะ หลวงพ่อคูณปี12ค่ะพี่ๆขา ออกวัดแจ้งนอกนะคะ หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะ รายการที่3เป็นเหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้วจ้ะ เหรียญป่าตาลหลวงปู่แพ้วค่ะพี่ๆขา วัดรังหมันนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4พระรอดจ้ะ พระรอดลำพูนค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่4นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่5จ้ะ รายการที่5เป็นหลวงพ่อเทียนค่ะพี่ๆค่ะเสมาหลวงพ่อเทียนวัดกษัตราธิราชนะคะ หลังยันแบบนี้เลยจ้ะ หลวงพ่อเทียนรายการที่5นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่6ค่ะ รายการที่6เป็นพญาเต่าหลวงปู่หลิวจ้ะ รุ่นมหาราบค่ะพี่ๆขามีตอกโค้ดนะคะ พญาเต่าหลวงปู่หลิวรุ่นมหาลาภจ้ะ รายการที่6นะคะ รายการต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะ รายการที่7หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวจ้ะ พระครูพิบูลคณารักษ์นะคะ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวจ้ะ รายการที่7ค่ะพี่ๆขาต่อไปเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นสมเด็จเก่าจ้ะ สมเด็จเก่ารายการที่8นะคะ เก่าสวยจ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่9ค่ะรายการที่9พระนาคปกค่ะพี่ๆขาพระนาคปกหลวงปู่ทิมจ้ะ มีต่อโค้ดนะคะพระนาคปกอายุครบ8รอบของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองจ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่10ค่ะ รายการที่10พระนางพญาจ้ะ พระนางพญารายการที่10นะคะพี่ๆขา ต่อไปจ้ะต่อไปเป็นรายการที่11นะคะ รายการที่11ค่ะ พระของขวัญสมเด็จวัดปากน้ำค่ะพี่ขา พระของขวัญสมเด็จวัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะมาพร้อมเลี่ยมสวยๆจ้ะพร้อมใช้งานค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่12ค่ะ12หลวงปู่ทิมจ้ะ มีต่อโค้ดนะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองจ้ะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานฝังลูกนิมิตวัดแม่น้ำคูเก่านะคะรุ่นอรหันต์จ้ะ รุ่นอรหันต์สัมพุทโธนะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่13ค่ะ13เป็นสมเด็จพิมพ์วันทานะคะ เนื้อออกสีดำๆค่ะพี่ขา สมเด็จพิมพ์วันทานะคะรายการที่13จ้ะต่อไปเป็นรายการที่14ค่ะ14สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะเป็นเหรียญชุบดำค่ะพี่ๆขา ยุทธหัตถีณดอนเจดีย์นะคะ ปี2สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะเป็นเหรียญชุบดำจ้ะรายการที่14ค่ะต่อไปเป็นรายการที่15จ้ะ15หลวงปู่ทวดเนื้อว่านค่ะมีลงรักปิดทองนะคะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านจ้ะรายการที่15ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่16นะคะ16เป็นเหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องจ้ะ เหรียญกงจักรหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องนะคะ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะคะพี่ๆค่ะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะเดี๋ยวน้องสุภาจะส่งให้ค่ะพี่ๆค่ะ เน้นย้ำนะคะดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันก่อนนะคะ ค่อยปิดไปนะคะพี่ๆค่ะต่อไปเป็นรายการที่17ค่ะ17เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่ค่ะ พระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนค่ะพี่ๆขารายการที่17นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่18ค่ะ18เป็นเสมาพ่อแก่จ้ะ เป็นเหรียญพ่อแก่ค่ะพี่ๆค่ะปี 2513 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 19 ค่ะ 19 พระมเหสวนนะคะ พระมเหสวนรายการที่ 19 ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 20 ค่ะ 20 เป็นพระขุนแผน พิมพ์ซุ้มเถาวัลย์เลื้อยนะคะ วัดบ้านกลางจ้ะรายการที่ 20 รายการสุดท้ายของเช้าวันศุกร์ค่ะพี่ขา200 บาทจ้ะ200 บาททุกรายการเลยนะคะ โอเคค่ะพี่ๆขาวันนี้ก็ครบแล้วนะคะทั้ง 20 รายการจ้ะ พี่ๆชอบถูกใจรายการไหนค่ะ โทรทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะสำหรับเช้านี้สวัสดีค่ะ